Good afternoon สบายดีตอนบ่ายเนาะ มื้อนี้เพิ่นมีตลาดเช้านา ร้านนี้เป็นร้านขายไข่เนาะ ร้านนี้ก็มีหลายอย่างผักสุมพอดีเนาะหมักถั่ว แล้วก็มะเขือยาว หมักน้ำ มะเขือยาวใหญ่ และมะเขือสั้น เขือสั้น แล้วก็มีโอกราเนาะ กระเจี๊ยบเขียว หมักพริกเนาะหมักพริกหวาน หมักเดือหวาน แล้วก็มีหมักหะเนาะ หมัก grapes ตัวนี้ก็เป็นหมัก plum peaches and ส้มเนาะหมักเกี้ยง แล้วก็มีบักถั่วยาวเนาะ หัวผักกาดขาว หมักพริกหวาน แล้วก็หมักถั่วดินสด มีบักเขือยาวอีกหมักหะหวานเนาะหมักหะจีน แล้วก็มีหัวมันเผา มีหมักพริก หมักเลนใหญ่ และหมักเลนน้อยเนาะ พาวหนึ่ง5 ดอล เลนใหญ่ แล้วก็หมักข้าวโพดเนาะ Sticky corn sweet corn พาวหนึ่ง3 ดอล ร้านนี้เป็นร้านของคนลาวเนาะ มียอดบักอื้อ ยอดบักฮะ แล้วก็มีผักบง มีบักถั่ว บักถั่วน่ะมัดหนึ่ง3 ดอลเด้อ แล้วก็บักถั่วดินสด มีโอกรา กระเจี๊ยบเขียว มีบักพริก แล้วมีบักทันหวานเนาะ แล้วก็มีหน่อใม้สดเนาะ
I don't know if he's gonna change it,
หน่อไม้นี่ พาวหนึ่ง10 ดอลเด้อ
but right now,
หน่อไม้แพงกว่าซีนเด้ออยู่บ้านนี้
so like,
2 พาวกับ 2 อาวจั่งได้กิโลหนึ่ง
so right now he has you right here, which this is Hyde Street right there.
Okay. So we're in the middle.
And this is Larkin, which is like where City Hall is. And that's so now that's kind of the
ก็มีหลายอย่างมีบักลอยเนาะบักบวบเหลี่ยม หมากบวบลายหมากบวบหวาน หมากฮะจีน หมากฮะขม บ้านเฮา เขาจะมาแต่เมืองเฟรสโนขับรถมา4 ชั่วโมงเพื่อสิมาฮอด มันไกล แล้วก็มีอยู่พุ่นก็มีบักฟักเนาะ ในวันนี้สิมีปลาสดเนาะ มีหลายชนิด ปลาสด This is beautiful orchids. ดอกเผิงเนาะกล้วยไม้ งาม มีแต่ดอกงามๆ Okay, we will finish the clip over here. เฮาสิจบคลิปอยู่นี้เนาะ ขอบใจและ thank you ทุกคนที่ เบิ่งกรุณากด like กด share subscribe and กดกระดิ่งเนาะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ และขอบใจหลายๆขอบใจเด้อ